Walk นะคะ เดินเที่ยวกันที่อูเอโนะนะคะ ตลาดอะเมโยโกะ feel like -1คือมันหนาวมากมากๆอันนี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของอูเอโนะไปแล้วนะ เป็นทูตเขาเรียกทูต PR เนาะที่เราได้ยินนะคะ ปิ้วปิ้วเนี่ยเขาเป็นเสียงที่บ่งบอกให้กับผู้บกพร่องทางสายตานะคะ ได้ยิน อุ้ยทุกคนตกใจมากเลย <laughs> นึกว่าคนยืน ซอยของกินนะ ซอยนี้ของกินก็เยอะ Ameyoko นะจ๊ะ ถนนเส้นนี้ก็คืออยู่ตรงกับยูนิโคหรือว่า GU พอดีซังโกเอ็นก็เป็นอีกร้านที่สายชาเขียวนะ แวะได้บรรยากาศยามเย็นที่พาเพื่อนๆมาอัปเดตที่อูเอโนะนะคะ สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามาและอบลุงนะคะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนาน สาวแซ่บจะพาเพื่อนๆมา walk นะคะ เดินเที่ยวกันที่อูเอโนะนะคะ ตลาดอะเมโยโกะพอดีแวะมาทำธุระแถวนี้นะคะ แล้วก็มีเวลาอยู่นิดนึง ท่ามกลางอากาศที่หนาวมาก ซึ่งวันนี้นะคะ อากาศ 6 องศา แต่เขาบอกว่า feel like -1คือมันหนาวมากจริงๆทุกคน นี่นะคะ 6 องศาเนาะของวันที่ 20 มกราคมเวลา 4 โมง 4 โมงเย็นนะคะ 4 โมงครึ่งเดี๋ยวให้ดูว่าแบบมัน feel like -1ยังไงนะ เมื่อกี้ที่หน้าจอมือถือมันไม่บอกนะทุกคน แต่ว่าหน้าจอนาฬิกามันขึ้นนะคะแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นปะเขาเขียนเลยอะว่า feel like -1คือมันหนาวมากมากๆ แล้วก็ <laughs> มันมีลมนะคะ เนื่องจากมีลมอย่างที่บอก โอเค ตอนนี้ก็ถึงที่สถานีอูเอโนะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดิน walk อัปเดตท่ามกลางอากาศ 6 องศา feel like -1กันค่ะ ตอนนี้ก็ลงรถไฟแล้วนะคะกำลังจะเดินไปยังทางออกเซ็นทรัลเกตนะ วิธีการนั่งรถไฟที่ญี่ปุ่นเนาะ ก็ดูตามที่ Google แนะนำนะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันนะ เส้นทางรถไฟแนะนำและที่สำคัญต้องดูป้ายเหลือง ก็คือเป็นป้ายทางออกเนาะ เพราะว่าแต่ละสถานีเนี่ยเขาก็จะมีทางออกที่หลากหลายนะคะ เราต้องดูว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยมันอยู่ใกล้กับทางออกอะไรทางออกไหนแล้วเราก็ไปทางนั้นนะคะ อย่างวันนี้สาวแซบก็มาที่ทางออกเซ็นทรัลเกตนะ ก็ถ้าออกผิดชีวิตก็เปลี่ยน <laughs> ก็อาจจะต้องไปเดินอ้อมอะไรแบบนี้นะ แล้วก็บางสถานีนี้ก็แบบปราบเซียนมาก อย่างสถานีโตเกียวหรือสถานีชินจูกุนะคะ ก็ส่วนตัวใช้เวลาพอสมควรเลยกว่าจะไม่หลง อันนี้เดินผ่านพอดี อันนี้เป็น fare adjustment นะคะ ในกรณีที่เงินในบัตรนะ หรือว่าเราซื้อตั๋วมาแล้วแบบ ค่าตั๋วไม่พอเราก็มาแวะเติมเงินหรือว่าจ่ายเงินเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ โอเคไปกัน ก็ 4 โมงครึ่งนะ เป็นช่วงแบบคนเลิกงานนะ บางบริษัทก็เลิกงานแล้ว โอเค เดี๋ยวเราออกกัน สถานีอุเอโนะเขาก็จะมีแบบ เหมือน renovate นิดนึงนะคะ คึกคักน่าดูเลยทุกคน วันนี้จู่ๆก็หนาวนะคะ ปีนี้ที่สถานีอุเอโนะไม่มีต้นคริสต์มาสเนาะ ปีนี้ไม่ได้สิปีที่แล้วนะ 2025 เนื่องจากเขา renovate นะ ตัวภายในอาคารนะคะ ก็เลยไม่ได้ตั้งต้นคริสต์มาส เพียงแต่ว่ามีเป็นพวกแบบ อิชิบะอะไรอย่างเงี้ย อิชิบะก็คือตลาดเนาะ มีคนมาเป็นแผงขายของอะไรประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้ที่มาไม่มีนะคะ ก็ให้เห็นบรรยากาศเนาะ คึกคักเหมือนเดิม เพิ่มเติมนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นนะคะ เดินเดินไปอาจจะเจอเพื่อนพี่น้องชาวไทยของเรา ก็ วันนี้เป็นวันที่ 20 ของเดือนมกราแล้วนะ ผ่านมา 20 วันในปี ศักราชใหม่นะคะ 2026 ที่เราสาวแซ่บรู้สึกมันทำไมมันผ่านเร็วจังฮาร์ดร็อกคาเฟ่ยังอยู่นะคะ ส่วนใหญ่เวลานัดกับเพื่อนจะนัดกันตรงฮาร์ดร็อกนะ เดี๋ยววันนี้เราเดินตลาดได้แวบหนึ่งนะ มีเวลาอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง ก็ยังไงเดี๋ยวจะรีบพาเพื่อนๆไปนะคะ ด้านบนก็เป็นรถไฟสายหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่สถานีอุเอโนะทางออกเซ็นทรัลแล้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามของเราก็จะเป็นตลาดอะเมโยโกะ โอ้หนาวมากทุกคน <laughs> หนาว หนาวหู อันนี้หนาวจริงอะไรจริง เพราะว่าลมมันแรงนะ 6 องศาถ้ามันไม่มีลมมันก็โอเคนะ อันนี้คือห้างมารุอินะคะ ด้านในมีมูจิ มีซีเรีย มีลอฟ มีแก๊ป มีฟังฟัง มีพาซ่า ถ้าใครเวลาน้อยเข้าห้างเลย แล้วก็อันนี้ด้านบนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดชั้น 7 จะมี บุฟเฟ่นะคะ เนื้อวากิว แล้วก็ถ้าใครจะไปเคเซอุเอโนะนะคะ ให้ดูป้ายเนี่ย รูปเครื่องบินแล้วก็เดินตามไปได้เลย อันนี้คือเดินด้านบน ส่วนน้องแพนด้ายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็เป็นจอที่เขามา <laughs> ออกมาทักทายนะคะ แพนด้านี่ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของอูเอโนะไปแล้วนะ เป็นทูตเขาเรียกทูต PR เนาะ ช่วยในการประชาสัมพันธ์นะคะ ก็เนื่องจากที่ สวนสัตว์อุเอโนะนะคะ มีน้องแพนด้า ได้ข่าวว่าจะส่งกลับ ทางประเทศจีนไปแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศของสถานีอุเอโนะนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีป้ายอุเอโนะเนาะ ก็ไฟยังไม่ติดนะคะ โอเค อันนี้มีไฟอยู่ข้างๆ วันนี้เราจะเดินช่องไหนดี โอ้หนาวจริงอะไรจริง ก็ใครพักโรงแรมมิตซุยการ์เด้นจะไปทางนั้นนะคะอาป้าโฮเทลมีทางนู้นด้วย แล้วก็มีทางฝั่งนี้ด้วย สาวแซ่บคิดอยู่วันนี้จะไปทางไหนดีนะ อุเอกาชิ ซอยนี้จะแบบเป็นซอยร้านอาหารนะคะ มันเดินเข้าได้หลายซอยนะทุกคน เสียงที่เราได้ยินนะคะ ปิ้วๆเนี่ย ก็จริงๆเพื่อนๆหลายท่านคงทราบแล้ว แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาติดตามใหม่เนาะอาจจะยังไม่ทราบ เขาเป็นเสียงที่บ่งบอกให้กับผู้บกพร่องทางสายตานะคะ ได้ยิน ก็ผู้บกพร่องทางสายตาจะได้รู้ด้วยว่าอ๋อตอนนี้ช่วงเวลานี้เป็นแบบช่วงเวลาที่สามารถข้ามถนนได้ ส่วนตึกนี้นะคะยามาชิโรยะนะ ด้านในเขาก็จะขายพวก gadget ต่างๆ พวกตุ๊กตา figure อะไรอย่างงี้นะ กาชาปอง รวมถึงมงจิจิมีด้วยอยู่ชั้นใต้ดินนะ ใครแบบหาของอยู่ก็ลองมาดูได้ สาวแซ่บเคยทำรีวิวไว้นะคะ เพื่อนๆลองมาดูได้ item น่าจะไม่ต่างกันมาก วันนี้เราเดินเข้าซอยนี้แล้วกัน ซอยนี้แบบว่าร้านอาหารเยอะดี อันนี้ก็เป็นกาชาปองอันนั้นน่ารักอ่ะ มันเป็นแบบว่า ของใช้ในบ้านนะ พวกเครื่องครัวต่างๆอะไรเงี้ยลักษณะจิ๋วๆนะคะ วันนี้ต้องเกริ่นขออภัยนิดนึงนะทุกคนเนื่องจากลมมันแรงแล้วก็สาวแซ่บติดไมค์ไว้ในเสื้อนะมันอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงเพราะว่าเราพันผ้าพันคอด้วยนะคะ ก็ ไปเที่ยวกัน เดิน walk เป็นเพื่อนหน่อย ก่อนสาวแซ่บไป ธุระนะคะ อันนี้ยามเย็นเนาะการใช้ชีวิตของผู้คนในกรุงโตเกียว ซึ่งย่านอุเอโนะนี้ก็เป็นย่านที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ บอกว่าของกิน มีให้เลือกเยอะคึกครื้นโหยอันนี้ราคาถูกจัง ยากิโทริเริ่มต้นไม้ละ 80 เยนนะคะ 16 บาท ก็เลือกรับประทานได้ ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นร้านอิซากายะนะคะ ส่วนร้านสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ย อันนี้ก็เป็นร้าน ซูชิหน้าล้นนะคะ มีคิวนิดหน่อย คิวไม่เยอะ สาวแซ่บไม่ได้รับประทานนานแล้วนะร้านนี้ แล้วก็มีร้านแบรนด์เนมมือสองด้านบน ร้านนี้ไม่รู้จัก มีร้าน record อยู่ร้านหนึ่ง อันนี้เขาจะขายพวกซีดีนะคะ เป็นแบบซีดี DVD มือสองอะไรเงี้ย ถ้าเราสนใจก็มาได้ อันนี้ชินจิได ร้านหนังไก่ปรุงรสนะคะ เริ่มต้นไม้ละ 50 เยน ส่วน ด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยนะ ที่กำลังจะถึงก็เป็นร้าน 18 บวก ก็ซอยที่เพิ่งเดินผ่านก็เป็นซอยอิซากายะ คืออูเอโนะให้ทุกคนมองให้เหมือนกับ สยามสแควร์เนาะที่มันจะมีเป็นซอยๆ ซอยที่คู่ขนานกับที่เราเดินมาอันนั้นก็จะเป็นแบบซอยของกินนะซอยนี้ของกินก็เยอะ ร้านป้ายแดงเนี่ยเป็นปิ้งย่างชื่อไทโชเอ็นก็คนญี่ปุ่นบอกว่าอร่อยนะเดี๋ยวสาวแซ่บหาเวลาแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวนะคะอันนี้ก็เป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้า แนว street แนวจีนส์อะไรอย่างเงี้ยที่มันมีความอเมริกันนะ เผื่อใครชื่นชอบนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่งเดินลงซอยอิซากายะเนาะพอหลุดมาตรงนี้กลายเป็นซอยเสื้อผ้าไปแล้วนะคะ เพื่อนๆหลายคนถามว่าเอ๊ะ Ameyoko ในอุเอโนะเนี่ยเขาปิดกี่โมง ก็ถ้าเป็นแบบพวกร้านขายของสดของกินอะส่วนใหญ่ก็2 ทุ่มนะคะ ร้านค้าร้านเสื้อผ้าก็ประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่ง อันนี้แล้วแต่บางร้านเลย บางร้านก็4 ทุ่มอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนอันนี้ด้านซ้ายมือเราก็ ซูชิโร่นะคะสาขาอุเอโนะ ก็อยู่ตรงนี้เด้อแล้วก็มีโรงแรม อุเอโนะสเตชันโฮเทลนะคะ โอเรนทัล มีซาวน่าด้วย อันนี้ก็เผื่อใครแวะมาพักที่นี่นะ ก็ดูตามได้เลยด้านขวานี้ก็เป็น Ameyoko พลาซ่านะคะ ด้านในก็แบบว่ามีที่ขายของเยอะแยะนะคะ ร้านก็ถ้าถามว่าเปลี่ยนไปเยอะไหมสาวแซ่บว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะนะ ก็โอเคเลยแต่ว่าซอยเนี้ยคนไม่ค่อยเยอะเดินได้แบบโล่งๆนะคะ มันหนาวด้วยแหละ <laughs> ส่วนร้านซ้ายมือน่าจะเป็น มันเหมือนจะมีร้านอันนี้มั้ง ไม่แน่ใจร้านมือสองเปล่าเหมือนเขาเปลี่ยนไปอะเหมือนตอนนั้นมาแบบ แต่เขาขายแบบพวกยีนส์อะไรอย่างเงี้ยนะ ดูน่าสนใจ เหมือนตอนนั้นน่ะสาวแซ่บมาจำซอยไม่ได้เขาจะขายพวกแบบมือสองอะค่ะส่วนนี้เป็นยีนส์แบรนด์ญี่ปุ่นใครตามหาลองมาดูนะคะมีแบบพวกโมโมทาโร่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับคนชื่นชอบแต่งตัวเนาะสไตล์นี้แบบ ลองมาดูได้ถนนเส้นนี้แบบ เสื้อผ้าสวยดี ส่วนนี้ก็เป็นร้านขายรองเท้ากีฬานะคะ อ๋อแล้วลืมบอกว่าย่านนี้มีร้านรองเท้าหลายร้านนะ ก็ ส่วนตัวที่ซื้อบ่อยก็ ABC Mart เพราะว่า ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ อันนี้ถ้าเราเดินตรงไปสุดมันก็จะไปโผล่ตรงหน้าถนน Okachimachi เนาะ กำลังคิดว่าเรายังไงดีนะ เดี๋ยวเราเดินตรงสุดแล้วเราวนมาแล้วก็ค่อยเดินมาอีกรอบแล้วกัน อันนี้ก็เป็นร้านรองเท้าอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็ขายพวกคีนพวก outdoor อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีร้านนี้ Shoe Shop Food Monkey นะคะ เนี่ยแล้วก็จะมี ABC มามีตรงนี้แล้วก็มีอีกถนนหนึ่งนะ อยู่บริเวณนี้เยอะมาก โซนโรงแรมแถวนั้นก็จะเยอะนะคะ 4:30ยังไม่5 โมงเย็นอิซากายะบางร้านก็มีลูกค้าแล้วนะ อุ้ยทุกคนตกใจมากเลย <laughs> นึกว่าคนยืน แต่เขาคือหุ่นนะ แล้วใส่หน้ากอริลลา ถ้าเดินคนเดียวกลางคืนก็หลอนอยู่นะ เริ่มแบบฮึดฮัดอากาศเย็นนะ อันนี้หอมมากเลยสาวแซ่บเริ่มหิวแล้วนะคะ ส่วนนี้เป็นร้านราเมงเป็ดนะ ที่มีคิว ราเมงคาโมะ โตเนกินะ ซึ่งราเมงเป็ดเนี่ย จริงๆเขามีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่อาซากุสะแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้ คนก็จะมาที่ อุเอโนะนะคะ อันนี้สาวแซ่บรู้เพราะว่าน้องเพร์ลบอกมา จะดูการแต่งตัวนะ วันนี้คนพันผ้าพันคอเยอะเหมือนกัน จู่ๆก็หนาว อาจจะได้รับอิทธิพลนะคะ ลมหนาวจากทางฝั่งทะเลญี่ปุ่น ตอนนี้ก็เดินมาสุดถนนนะคะ เราก็จะมาเจอกับถนนที่มีชื่อว่า Okachimachi Station Road แล้วก็ร้านขวามือก็เป็นร้านลอตเตอรี่นะ ที่คราวที่แล้วสาวแซ่บพามาบ่อยๆ ถ้าใครเดินตามมาเนี่ยก็มาร้านลอตเตอรี่ได้เลย โอเค แต่เดี๋ยวเราไปวนถนนอีกเส้นหนึ่ง ร้านนี้ดังจริง คนต่อคิวไม่หยุดนะคะ <coughs> แต่จะบอกเพื่อนๆว่าก่อนหน้านี้เหมือนเข้าไปดูข่าวในอินเทอร์เน็ตเนาะเขามีการสรุปด้วยว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ทั่วทั้งประเทศอ่ะ ของปีที่ผ่านมา New Year Jumbo เนี่ย ซื้อลอตโต้สาขาไหนแล้วแบบมีคนถูกรางวัลเยอะสุด ให้เพื่อนๆทาย 3 วินาทีคิดคำตอบไว้ในใจ เดี๋ยวจะเฉลยนะคะ เราก็มาโผล่เส้นนี้ ถนนเส้นนี้ก็คืออยู่ตรงกับยูนิโคหรือว่า GU พอดีนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเดินย้อนเข้าไปกัน ก็คือตรงนี้ Ameyoko นะจ๊ะ ก่อน5 โมงเย็นด้านซ้ายมือก็จะเป็นดองกี้สาขา Okachimachi เดอร์สาขานี้เปิด 24 ชั่วโมง รอบที่เราก็พาที่บ้านมาซื้อของที่นี่เหมือนกันนะไปแวะตึกม่วงก่อนแล้วก็มาเก็บตกที่สาขาตรงนี้นะคะ อ่ะแล้วเราก็มาเฉลย สาขาที่มีคนถูกรางวัลเยอะที่สุดนะก็คือนิชิชานเซ็นเตอร์กินนิชิกินซ่าชานเซ็นเตอร์ก็คือที่สาวแซ่บเคยพาไปรีวิวนะคะอยู่ในชื่อคลิปว่ากินซ่านะ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปชมได้กินซ่าที่ รีวิวล่าสุดนะคะประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานี้แหละ อันนี้ให้ดูร้านข้าวหน้าด้งนะคะ ราคาถูกสุดนะคะก็650เยนก็ขึ้นมาจากเมื่อก่อนส่วนซอยนี้ก็จะเป็น นิกิโนะคาชินะคะ เดี๋ยวเราเดินไปซอยนี้ก่อนละกันแล้วขากลับก็จะเดินผ่านซอยนี้ให้ถ้าไม่ลืม อันนี้นะคะก็จะเป็นการผสมผสานการขายของเนาะ ก็จะมีทั้งเสื้อผ้าเนี่ยนะเสื้อผ้ากีฬา พวกอ c เซสซอรี่ร้านหมวกอะไรเงี้ยเขาก็จะขายรวมๆกับพวกของกินนะคะของกินเครื่องปรุงต่างๆเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเวิร์กของตลาดระหว่างที่เราเดินเนี่ยด้านบนเราก็จะเห็นรถไฟวิ่งเนาะ เสียงมันก็จะแบบดังบ้างเบาบ้างสลับกันไปอย่างร้านเหล่านี้ ถ้าเราไม่ชัวร์ไม่แน่ใจก็ไม่ต้องซื้อ พอเพื่อนๆหลายคนชอบถามเนาะว่าของปลอมหรือเปล่า ของแท้ไหมอะไรอย่างเงี้ย สาวแซ่บก็ตอบไม่ได้ว่ามันแท้หรือมันไม่แท้แต่ถ้าเราเอ๊ะในใจแล้วก็อย่าซื้อ จะได้สบายใจนะคะอันนี้ก็เป็น ABC Mart อีกสาขาหนึ่ง อันนี้เราเดินไปทางนี้ก็ได้นะคะ ส่วนร้านนี้นะคะซังโกเอ็นก็เป็นอีกร้านที่สายชาเขียวนะแวะได้เพราะว่า item เขาเยอะมากเขาจะมีอยู่เวิร์กนู้นแล้วก็จะมีพวกชาวังนะคะ ไม่ใช่ชาววังนะ ชาวังก็คือถ้วยชานะ ก็เป็นงานญี่ปุ่น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของตลาด Ameyoko นะคะ ยามเย็นเย็นจริงๆก็คือ 5 โมงเย็นนะคะ ซ้ายขวาก็จะมีร้านเหล้าก็มีนะคะอิซากายะยืนกินบ้าง ร้านนั่งกินบ้างร้านขายของสดนะร้านขายปลาไหลน่ารักอะทำรูปปลาไหลด้วย อย่างอันนี้ก็เป็นร้าน มี มุ้งเป็น ไวนิลพลาสติกนะแต่ทำไมสาวแซ่บนึกถึงเกาหลีจัง อ๋อแล้วถ้าใครจะซื้อเครื่องปรุงไทยให้เข้าไปตรงนี้แล้วลงไปข้างล่างนะ ก็จะมีร้านขายเครื่องปรุงไทยแต่เจ้าของไม่ใช่คนไทยนะคะ ส่วนร้านที่สาวแซ่บมาซื้อประจำนะก็จะป้ายเหลืองอยู่ทางขวามือ มันเหลืองหมดเลยนะแถวเนี้ย <laughs> เนี่ยแล้วร้านค้าส่วนใหญ่แถวนี้ก็เป็นร้านจีนนะคะจริงๆนานาชาตินะทุกคน ซอยเนี้ย แล้วก็มีแบบปาท่องโก๋ยาวๆสไตล์จีนเงี้ยนะ ข้าวขาหมูอะไรประมาณนี้นะ ที่เรามักจะแบบไม่เห็นที่อื่น ก็มาดูที่ Ameyoko ได้ แต่หลังๆก็ไม่ค่อยกินแล้วค่ะปาท่องโก๋หลังจากที่ทำเองได้ อันนี้ก็เคบับก็มี อันนี้ก็เป็นแบบร้านขนมนะคะคนขายก็จะเป็นคนจีนนะ อันนี้ร้านผลไม้ รู้สึกว่าแบบร้านนั่งกินแบบเยอะขึ้นวันนี้อากาศคงหนาวนะคะเขาก็เลยปล่อยตัวคลุมพลาสติกเอาไว้ กันลม เราก็มาโผล่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเจอสามเหลี่ยม ร้าน ซอฟต์ครีม แต่ว่าสาวแซ่บไม่เดินตรงไปจากซอยนี้นะเดี๋ยวจะขออนุญาตเลี้ยว turn กลับไปอีกซอยหนึ่งพยายามจะเดินให้ครบทุกซอยนะคะด้วยเวลาอันจำกัด เอามาอัปเดตให้หายคิดถึงกันนะคะ เราต้องขออภัยด้วยที่แบบว่าลงคลิปไม่สม่ำเสมอนะเพราะว่าช่วงนี้แบบมีงานหลวงงานราษฎร์นะ ก็ขอไปจัดการธุระปะปังของตัวเองนะคะ อันนี้ถ้าเราเดินตรงไปก็จะไปถึงสถานีอุเอโนะเนาะ แต่ว่าเราไม่ไป อันนี้เป็นร้านชาเขียวซอฟต์ครีมที่มากินบ่อยๆ แล้วก็อันนี้เป็นสามเหลี่ยมนะคะจุดถ่ายรูปที่สวยงามเราคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะแต่สาวแซ่บว่ามันสวยทุกคน สาวแซ่บก็ชอบแวะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ โอเคไป ลุยกันต่ออันนี้เมื่อกี้เราเดินจากซอยนี้นะซอยอาหารเดี๋ยวเราจะเดินซอยนี้ต่อ นี่ค่ะ ร้านขายผลไม้ ร้านขายพวกกระเป๋าต่างๆ ก็อยู่ซอยนี้นะ แล้วก็มีร้านเคบับร้านหนึ่งตรงนี้ป้ายแดงๆสาวแซ่บชอบ เคบับ อยากลงไปซื้อไอเทมไทยเหมือนกันนะ ร้านนี้อร่อยมากินกับพี่ลุงบ่อย ก็เขามีเป็นแบบข้าวด้วยนะคะแต่เพื่อนๆมาจากไทยก็คงไม่อยากกินเคบับมั้ง แล้วก็ที่บอกว่าลงไปซื้อ พวกวัตถุดิบเนาะ ไม่ได้เข้าประตูนี้ต้องเข้าประตูเมื่อกี้นะคะแล้วลงไปชั้นใต้ดิน แล้วก็ร้านนี้ที่มีรวม sneaker นะ ซึ่งก็มีคนมาซื้อที่นี่เยอะนะ ก็ไม่เคยมีใครบอกว่าที่นี่ปลอม แต่สาวแซ่บก็ไม่รู้นะ ก็แล้วแต่ <laughs> ความเชื่อมั่นของแต่ละบุคคล ส่วนนี้ดร.มาร์ตินนะคะ อุ๊ย แล้วก็เพิ่งรู้ว่าตรงนี้มี ABC Mart ด้วย อันนี้ปาจิงโกะสล็อต เราไม่มีความรู้ใดๆ ก็อันนี้ก็เป็นร้านรองเท้านะคะ ที่รวมหลากหลายแบรนด์ แล้วก็มีร้านนี้ชื่อว่าร้าน Magazines อยู่ขวามือนะคะ ก็แต่ก่อนเขาจะขายแบบพวก แฟชั่นนะคะ เสื้อผ้าแฟชั่น เดี๋ยวนี้เขาก็เอาความญี่ปุ่นเข้ามาแบบ adapt เนาะกับดีไซน์ของเขา แล้วมันก็เพิ่มราคาด้วย ส่วนตึกแดงๆ อันนี้ก็เชื่อถือได้ เขาชื่อร้านชูพลาซ่านะคะ มีมานานแล้ว เหมือนมีช็อปใหญ่ตรงชินจูกุสมัยก่อนนะ แล้วก็มาแยกนี้ ร้าน อ๋อ ปักหมุดให้เพื่อนๆดีกว่า แล้วเดี๋ยวเดินกลับซอยนี้นะ อันนี้ มาปักหมุดให้นะคะ เป็นร้านหม่าล่าที่ส่วนตัวชอบมาก เริ่มจากน้องเพร์ลป้ายยาก่อน แล้วสาวแซ่บก็ไปป้ายยาคนอื่น รวมถึงพี่ลุงด้วย แล้วตอนครอบครัวมาเราก็มากินร้านนี้นะคะ ชื่อว่า I Love Panda จริงๆมันชื่อร้านว่า Panda Hot Pot นะ ตรงเนี้ยทุกคน อันนี้คืออร่อย เหมือนกินที่จีน บางทีมันเที่ยวญี่ปุ่นหลายวันเราอยากกินอะไรแซ่บๆอ่ะก็มาตรงนี้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับ เริ่มมีน้ำมูกแล้วนะ เดินไปแป๊บหนึ่ง มัน feel like -1จริงๆ เพราะว่ามันมีลมอย่างที่บอกเนาะ อันนี้นะ ซอยชูพลาซ่านะคะ ถ้าเราเดินไปตรงนู้นก็จะเป็นถนนไป รถไฟนะคะ ส่วนนี้เป็นร้านเนื้อย่างนะคะ ด้านขวาเป็นร้านเทมปุระ ยังไม่เคยลองนะ แต่มันดูน่ากินมาก สำหรับคนไม่กินเนื้อ และชอบของทอดนะคะ อันนี้เขามาต่อแถวอันใดกัน ร้านยังไม่เปิด มาต่อแถวก่อนเหรอ อันนี้กี่โมงแล้วนะ จะ5 โมงเย็นแล้วทุกคน เราเดินกันแป๊บๆนะคะ เราก็มาเจอ ABC Mart อีกแล้ว แล้วก็อันนี้ค่ะ Heart Off Hobby Off นะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านมือสอง ด้านในเนี่ย เขาก็จะขายพวกเกม มีเกม มีของใช้ มีแกดเจิต มีเสื้อผ้านะ เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ ABC Mart ฝั่งตรงข้ามยามาจังนะคะ เราเดินตรงไปได้ แต่เดี๋ยวสาวแซ่บจะเลี้ยวซ้ายตามสัญญา วันนี้เรา มาแวบหนึ่งนะ มาอัปเดต คึกคักทุกฤดูนะคะ อันนี้เหมือนเพิ่งมาเปิดใหม่ป่ะนะ Perfect Suit Factory เนี่ย ซอยนี้มันคือซอยนิกิโนคาชินะคะ สมัยก่อนมันยังไม่ใช่ร้านเนี้ยนะคะ สมัยก่อนเป็นร้านอะไรจำไม่ได้แต่เขาทำใหม่แบบโดดเด่นมากเลย เพราะด้านซ้ายมือก็เป็นร้านขายพวกเสื้อกีฬา อุ้ยมีนี้ด้วยอ่ะ การ์ตูน สาวแซ่บจำไม่ได้ที่เป็นนักเตะญี่ปุ่นซึบาสะ เป็นเสื้อซึบาสะน่ารักเชียว แล้วก็มีร้านขายชุดว่ายน้ำสปีโด จะบอกว่าชุดว่ายน้ำแบบดีไซน์สู้เมืองไทยไม่ได้ สวยกว่าเยอะ ส่วนนี้เป็นร้านขนมนะคะ นิกิโนคาชิ ส่วนใครจะซื้อไม้กอล์ฟนะ มือสองอยู่ด้านใน มือหนึ่งอยู่ทางด้านปากทางที่จะไปอุเอโนะนะคะ อันนี้ก็เป็นวัดนะคะ อยู่ด้านบนเราขึ้นไปไหว้พระขอพรได้ อันนี้ร้านขนม ไม่มีสาวแซ่บไม่มีคูปองส่วนลดนะ แต่ว่าทำ tax free ได้ อันนี้เราก็เดินมาครบบรรจบที่จะไป อยู่กับ ดองกี้นะคะ นี่ร้านผลไม้อยู่มาอย่างยาวนาน ร้านทาโกยากิที่แบบแถวยาวมาก และเราก็มาถึง จุดเดิมของเรา ก็คือตรงหน้าดองกี้แล้วก็ตรงหน้าอุเอโนะ ตรงหน้ายูนิโคล GU นะคะ โอเค วันนี้ก็เดินกันสั้นๆนะทุกคนให้พอหายคิดถึง แล้วเดี๋ยวยังไงจะรีบถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปมาลงให้ชมนะคะชดเชยกับช่วงเวลาที่หายไป เคลียร์สิ่งต่างๆนานาของตัวเอง เพราะต้นปีมันก็เกิดความยุ่งยากนิดนึงเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเสือแซ่บต้องไปต่อใบขับขี่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็ส่งใบมา ก็ยังไม่ได้ มีเวลาเลย แต่ต้องไปทำก่อนที่มันจะหมดอายุนะ ไม่งั้นเราจะขับรถไม่ได้ แล้วไปสอบใหม่ก็ยุ่งยากกว่าเดิมอีก แล้วก็ต้องเตรียมเอกสารต่างๆนะคะ เคลียร์ภาษีสิ้นปี โอเค เดี๋ยวก็ข้ามมาตรงนี้กันนะคะ ส่วนถ้าใครจะไปดองกี้สาขาอุเอโนะนะ ข้ามมาแล้วเพื่อนๆเดินตรงเนี้ยตรงสุดๆไปเลย จะเจอดองกี้อยู่ซ้ายมือ แต่ถ้าขี้เกียจก็มาสาขา Okachimachi ได้ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่พาเพื่อนๆมาอัปเดตที่อุเอโนะนะคะ เขาบอกว่าเป็นไทยทาวน์ โอเค ส่งท้ายจริงๆแล้วนะคะทุกคน ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ชมบรรยากาศนะคะ จากอุเอโนะให้พอหายคิดถึงนะคะ ถ้าสาวแซ่บมีเวลาอีก แล้วก็เคลียร์ธุระปะปังของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ก็จะแวะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะ หวังว่าคงจะยังไม่เบื่อกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ